สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ในช่องก็จะมีผมก็จะลงเป็นเว็บเคลมฟรีนะครับ สายฟรีนะครับ ผมไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเว็บเขาจะปิดหนีเราตอนไหนนะครับ ก็ถ้าเว็บไหนถอนได้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้อย่างนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆ ถ้าเว็บไหนถอนได้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บบอทขุดเหรียญนะครับ เป็นขุดเหรียญเข้า Express Crypto นะครับ ก็มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบสี่ คนนะครับ ก็หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เราขุดได้ก็จะมีให้เราขุดอยู่ที่ สิบแปด สกุลเงินนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี Dogecoin แล้วก็ TON แล้วก็ บี ที ที นะครับ แล้วก็ Digibyte USDT นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเหรียญไหนก็มาบอทขุดกันได้นะครับ ก็เว็บเขาก็เปิดมาได้ประมาณ สิบสี่ วันแล้วนะครับ นี่นะครับ สิบสี่ วันแล้วออนไลน์มา สิบสี่ วันแล้วนะครับ ก็รีบมาทำกันนะครับ ก็วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ ก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าของ Express Crypto เรามาใส่นะครับ ก็แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเข้ามาใน Express Crypto ก็ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ลิงก์กระเป๋า ไอ ดี เฉพาะของคุณนะครับ ตรงนี้แล้วก็ก๊อปมาใส่ หรือเพื่อนๆคนไหนกดตรงรูปกระดาษตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรง Copy ตรงนี้มาเลยนะครับ พอก๊อปเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางไปเลยนะครับ ตรงนี้เราก็แก้ตามตรงนี้นะครับ ใส่ตามที่เขาบอกนะครับ เอ็น เอฟ อี เอฟ นะครับ ของเพื่อนๆจะขึ้นแบบไหนก็เรามาเลื่อนหาข้างล่างตรงนี้นะครับ ให้มันเหมือนกับตรงนี้นะครับ โอเค ก็ของผมก็เป็นอันนี้ แล้วผมก็กดลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ โอเค ผมก็สมัครมาพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเจอมาเหมือนกันนะครับ เว็บนี้ ก็ทำใน Google Chrome นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เก่งภาษาอังกฤษเราก็กดแปลภาษาได้นะครับ ก็ทำทั้งได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับ มีเหรียญให้เราเลือกทำเว็บก็ออนไลน์มา สิบห้า วันประมาณนี้นะครับ ก็หน้าบ้านเขาก็จะมีประมาณนี้ เสร็จปุ๊บแล้วกด เดี๋ยวผมขอดูสักครู่หนึ่งก็ประมาณนี้ โอเค ผมก็เลื่อนหาผมก็เจอแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาใหม่นะครับ ผมจะได้บอกว่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ทำลิงก์สั้นและรีเฟรชหน้าเพื่อรับเริ่มการอ้างสิทธิ์อัตโนมัติของคุณนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็จะได้ไม่งงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูมาทำตามกันเลยนะครับ ก็เสร็จปุ๊บเรากดมาตรงที่คำว่าลิงก์สั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็เขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็ให้เรามาทำ short link ตรงนี้นะครับ เพื่อเอาเวลานี่นะครับ เราก็ได้ไปเลย ห้าร้อยสิบ นาทีนะครับ ก็ดูได้ประมาณ ห้า ครั้ง ห้า ครั้ง ห้า ครั้ง หนึ่ง ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ วันนึงก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ ก็เสร็จปุ๊บเรามากดที่คำว่าไปได้เลยนะครับ หรือ go ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็มาถึงหน้านี้ อันนี้เป็น error แล้วก็ออกนะครับ อันนี้น่าจะเข้าไม่ได้ แล้วก็มาดูอันที่สองนะครับ กดตรงที่คำว่า go ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็รอหน้าเขาโหลดสักครู่หนึ่ง คลิปนี้ก็ถ้ายาวมากแล้วอีกเว็บนึง ถ้าคลิปมันยาวมากเดี๋ยวอีกเว็บนึงผมจะเอาไว้ทำให้เป็นคลิปหน้านะครับ ถ้าเว็บมันไม่ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็จะทำให้เป็นสอง สองคลิปหนึ่งสองเว็บเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เพื่อดำเนินการต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณานะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นบ้างนะครับ โอเค แล้วก็รอหน้าโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กด recaptcha ตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ก็คลิกเพื่อดำเนินการต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณาแล้วกดออกได้เลย อ่า โฆษณา ก็โฆษณาจะเด้งขึ้นเยอะหน่อย อ่ะ error ไปเลยนะครับ โอเค ถ้ามัน error นะครับ เพื่อนๆก็มาเปลี่ยนไปนั้นต่อไปได้นะครับ นี่นะครับ กดที่คำว่า go ตรงนี้เลยนะครับ โอเค นี่ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ แล้วก็กดคลิกตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็จะมีจะมีโฆษณาเด้งขึ้นบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นการดาวน์โหลด อ่ะ ไม่ใช่ แล้วก็คลิกออกไปนะครับ แล้วคลิกออก แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าได้มันจะค้างอยู่หน้านี้ แล้วมันก็จะโหลดไปหน้าต่อไปให้เรานะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มา reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ แล้วกดคลิกเพื่อดำเนินการต่อนะครับ โอเค เราก็กลับมาดูหน้านี้ เราก็รอเวลาอีกประมาณ สิบ วินาทีนะครับ โอเค เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง รับลิงก์ตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะมีเด้งขึ้นมาเป็น Shopee อะไรอย่างนี้ เป็นโฆษณาของเขานะครับ ก็เดี๋ยวเรารอตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับ ขอขอบคุณอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็กดกลับไปที่บ้านนะครับ ก็จะได้เวลามา สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ สิบเจ็ด ชั่วโมง ก็มีเหรียญให้เราเลือกบอทเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีอันนี้ แล้วก็ Digibyte Dogecoin TRON แล้วก็ USDT นะครับ ผมก็จะเอาเป็นทั้งหมด สี่ เหรียญ ห้า เหรียญนี้นะครับ โอเค เราก็ปล่อยให้เขาบอทไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้มันมีเวลาจำกัดอยู่ที่ สิบหก ชั่วโมงนะครับ โอเค ถ้าเวลาของเพื่อนๆใกล้จะหมดนะครับ เพื่อนๆก็มากดตรงนี้นะครับ คลิกขยายเวลาตรงนี้นะครับ เขาก็จะเด้งมาหน้านี้ให้เราเป็นหน้าแก้ short link เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็จะเป็นหน้า short link เหมือนเดิม ถ้าเราจะทำนะครับ เราก็กดคำว่าไปได้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บ ก็จะมีเด้งตรงนี้มาแล้วกดคลิกเพื่อดำเนินการต่อ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นพอสมควรนะครับ เสร็จปุ๊บมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นประมาณนี้ โอเค ถ้าได้ก็จะนี่นะครับ รอไปเวลาอีกประมาณ สิบ วินาทีนะครับ โอเค เราก็รอไปสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็กดรับลิงก์ได้เลยนะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้น โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็กลับมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ refresh ไปหนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ ของผมก็ขึ้นเป็น สามสิบสี่ สามสิบสาม ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ถ้าตรงนี้เราหายเราก็มากดเพิ่มเข้าไปใหม่ได้นะครับ นี่นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะบอททุกเหรียญเลยก็ได้นะครับ กดข้างล่างตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นทุกเหรียญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะบอทเหรียญไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสามเหรียญนะครับ เป็นสักห้าเหรียญก็จะเป็น อันนี้แล้วก็ Digibyte Dogecoin ตอนแล้วก็ USDT นะครับ ก็เขาจะบอทให้เราทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวพอครบหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวถ้าเด้งเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคเราก็รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราไปดูในกระเป๋ากันแล้วกันนะครับ พอเรากลับมาที่หน้ากระเป๋านะครับ ก็เลื่อนลงมาดูประวัติข้างล่าง แล้วก็ refresh หน้ากระเป๋าเราทีนึงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีกระเป๋า Express Crypto เดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ไปสมัครกันได้นะครับ ก็สมัครไม่ยากนะครับ ก็เป็นเคลมทุกๆหนึ่งนาที โอเค เว็บนี้นะครับ เป็นบอทขุดเหรียญ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ลิงก์นี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆแนะนำให้เปิดหน้านี้ทิ้งไว้บ้างก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เข้าๆออกๆได้นะครับ ถ้าเราออกไปแล้วถ้าเหรียญมันไม่บอทต่อเวลาหยุดเรามากดเหรียญตรงนี้ให้เขาทำต่อได้นะครับ ประมาณนี้ถ้ากระเป๋า สักครู่หนึ่งโอเค นี่นะครับ แล้วก็มาอ่านนี่นะครับเหรียญส่งไปยังบัญชี Faucet Express Crypto ของคุณสำเร็จแล้วนะครับนี่นะครับ ทุกๆหนึ่งนาทีเหรียญจะเข้ากระเป๋าเราเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็อ่านแดงๆหากคุณปิดแท็บและการเคลมอัตโนมัติจะหยุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโทรศัพท์สำรองก็สามารถเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ ต้องหาวิธีกันอีกทีนึงนะครับก็ เข้าๆออกๆก็ได้นะครับ อย่างกับสมมติทุกๆห้านาทีเราเข้ามา เปิดหน้าแท็บแบบนี้ทิ้งไว้นะครับแล้วเราก็กดออกไปอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันที่สองโอเคเดี๋ยวอีก เว็บนึงเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ก็นี่นะครับ อันนี้ก็กลับมาอยู่หน้าเดิมแล้วนะครับก็บอทขุดเหรียญเหมือนเดิม ก็นี่นะครับเขาก็บอกว่าสี่ ADA ส่งเข้า Express Crypto ให้คุณแล้วนี่เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ผมก็ขุดไปห้าเหรียญนะครับ ก็สิบ Satoshi USDT ส่งเข้าบัญชี Express Crypto ของคุณแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเว็บนี้เดี๋ยวอีกเว็บนึงผมมาแนะนำ เพื่อนๆเป็นอีกคลิปนึงดีกว่านะครับก็เวลามันจะยาวไปนะครับ โอเคก็เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ